หนาวไปเราไปข้างในแหละ หนาวหนาวพี่น้อง ไป ไปเข้าไปในบ้านไปเข้าไปในบ้านหลายหูสไปหลายหูสไป เข้าไปในบ้านเลย สองแถวฝาปลูกอ่ะ โอ้ยเข้ามาหลบอยู่ในบ้านนี้เองน่ะอุ่นดีนะลูกใช่ไหมหนาวไหม โอ้ย ข้างนอกมันหนาวเข้ามาหลบอยู่ในบ้าน ไหนไหนไหนแม่ดูดิ เออขอไปน้ำเนเด้อ ไอ้ อย่า อันนี้บ้านเฮี้ยนหน่อยพี่น้องมีโซฟาน้อยอยู่ตรงนี้ อันยาไปเอามาว่างไว้ โอเค
Nej, mor.
ช่วยดูเดี๋ยวเดี๋ยวคีบมาแขนมากัน
Min is er her. Jeg, jeg har spist noget.
อ๋อ ไปทีนี้ก็ตาไฟย่านั่งลงตรงนี้คนเดียวเลยอ่ะ อ่ะนั่งนอนนอนดูดิ เอามา เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามันอากาศดีกว่านี้เดี๋ยวเราขนของเล่นเข้ามาไว้ตรงนี้นะลูกเนาะ เฮี้ยนหน่อยมือนั้นแม่ไม่เห็นความสะอาดหายแล้ว ดีขึ้นเยอะเลย แต่ก่อนมีแต่อยากใหญ่เนาะย่าเนาะเบิ่งได้เบิ่งได้แม่เฮ็ดความสะอาดออกแล้วดูดฝุ่นแล้ว โอเค
Hvordan gjorde du det?
แม่ก็เอาเครื่องดูดฝุ่นมาดูดอย่างเงี้ย ดูดฝุ่นตื้ออย่างเงี้ยแล้วก็ดูดดูดออกมาหมดเลยไง
Bare sådan her.
เนี่ย อันนี้มันปิดไม่ได้เราต้องหาที่ปิด
Yeah. Jeg ved godt, hvordan.
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ เอาไฟกวาดกวาดเลย นะ ไฟอะเห็นความสะอาด
Au.
เอา ระวังเลยลูก
Genau.
Ej, jeg har en god idé. Så skal jeg ud og se ind. Fordi jeg lukker den her, og så åbner den her, og så kan jeg gå ind og så låse.
มันหนาวเนี่ยพอแล้ว
Jamen, så lukker jeg den her. Nej, jeg skal først,
เนาะโอเคไป
jeg skal først ud og låse den.
ไปดูโน้ตเลยเหรอ
Sådan der.
ไงอ๋อมันต้องปิดข้างบนข้างนอกก่อนแล้วก็เวลาเราเข้ามาเราก็ต้องมาปิดข้างอ๋อโอเคอย่างน
Og så, så åbner jeg, og så åbner jeg den der, og så kan du komme ud.
ี้ ค่ะโอเค
tre, fire,
ลงไปทางนี้ก็จะเห็นวิว
ni, ti,
Jeg skal pege.
ti, ja.
นี่นั่นแหละ มั้ง
Ej, men jeg vil gerne fejre det her.
elleve!
Det vil jeg gerne.
Så sidder jeg her.
Ja.
La, la.
อะไรหนูจะทำอะไร
Må jeg fejre det oppe?
เนี่ยทำดูสิ
Ej, må jeg også prøve?
Nej. Piu, piu, piu.
Men hvor,
Ah.
เอากวาดเพื่อน
hvordan flytter du på kanterne?
อย่าฮะกวาดลูกอ้าย <laughs> เอาระวังระวังพยายามไม่เอาอันนี้มันอันตรายปะพอแล้วพอแล้วไม่เอาแล้วนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดเก้า
สิบ
สิบ
อันย่าแต่อันย่าลืมลืมเจ็ดหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
Jeg tegne den her.
หนอให้พี่ย่าใช้นะให้พี่ย่าเขียน
Jeg skal tegne den indenfor. Indenfor.
Jeg har en tusind. Okay.
ไฟอ่ะใครทำผมเอลซ่าให้หนูคะ
Det er mor.
ใครทำผมเอลซ่าให้หนู
Prøv at kigge, mor.
ไหนไหนดูซิผมเอลซ่าสวยจังเลยแม่ดูซิผมเอลซ่า
På man så
เอาหันมาหันมาหันมา
เลย
เอาผมเอล ซ่า
Jeg vil gerne have jakke af.
ทำไม อ่ะ
Jeg vil gerne have jakke af.
Det er ikke koldt herinde.
วันนี้ต้องไปอาบน้ำไหม เนี่ย
Mor, hvorfor er vi inden for mit hus, når det ikke er koldt?
ข้างนอกมันหนาวมาก
I.
Hvem vil lave?
หนูลองหอมดูห้ามเด็ดนะหอมดูดอฟตันหอมไหม
Ja.
ดอกไม้หอมไหมลูก
Ja, nej.
เอ๊ะ นี่ก็เป็นต้น อันนี้คือต้นพาสลีย์นะพี่น้อง กำลังแตกยอดสวยเลยจ้ะ อันนี้ก็เอาไปกินได้ พาซิล่าหรือว่าพาสลีย์นะจ๊ะ ไปใส่ในท้องไก่ เราจะกินไก่อบกันจ้ะวันนี้ พาซิล่านี่เต็มเลยพี่น้อง พาซิล่า พาซิล่า พาสลีย์ ส่วนที่ตรงนี้ก็เป็นผักกุ้ยช่ายของมนนะพี่น้อง กำลังแตกยอดอีกออกเลยจ้ะ เอาขวานฝาถางหญ้าออกไปให้แล้ว อันนี้ก็พาสลีย์เต็มไปหมดเลย พาสลีย์ พาสลีย์
Ikke en masse persille, ne?
Der er nogen, der måske på restauranter og på, så kender de godt, hvis der var på og sådan noget, som vi kalder ligesom engelsk parsley. Men det kender vi ikke rigtigt. Min mor kender ikke. ทำไมไม่เอาออก อันนี้เราจะเอาไปยัดในท้องไก่นะฟ้าเนาะ เอาไปใส่ในตูดไก่ เวลาทำไก่อบอย่างเงี้ย มันจะให้รสชาติ เอ่อ รสชาติด้วยแล้วก็ให้ความหอม หอมมากๆ อันนี้บางคนก็จะเอาไปกินกับลาบ ผงม้วนกับหมักเอาไปกินกับลาบจ้ะ เอาไปกินกับลาบ ไปทำซอส เต็มไปหมดเลย เต็มไปหมดเลย
Så. Jeg sår det bare, og så kommer det op, og så lader jeg det kaste, komme op og blomstre, og så kaster det frø, og så kommer det over det hele.
โอเค
Nej. Det er færdigt, men.
Jeg vil ikke have tøj af.
หนูไปอาบน้ำลูกไป ไปเดี๋ยวแม่ช่วย เอาเสื้อออก อาบน้ำไปไอ้เนี่ยอาบน้ำ ไปยังมาแล้วอาบน้ำลูก เร็วๆเพียงย่า ไป
Sæt den i.
อือฮึ
Så.
ได้ยินเสียงไหม Så lyses det. ฮะ เนี่ยฟ้าไปเชียร์ละแวะ der er noget galt. เออไปหาฟ้าเหรอลูก
Jeg så ikke fra, jeg skynder mig igen indenfor.
โอเค
Jeg skal bare lige kigge.
แม่กินอะไรอ่ะ แม่อบกุ้งวะ <laughs> แม่อบกุ้งแห้งแม่ชอบกินกุ้งแห้งเหรอลูก กุ้งฝอยพี่น้องมันอบ ได้มาจากป้าเอ๋เอามาอบต่อ แล้วน้องไฟก็ชอบกินเหรอลูกอ่ะ
ยังกัน ชุบชุบชุบ
Hvor er Anja henne?
Hun er ude og kigge efter dig jo.
เสร็จแล้วจ้าไก่อบพาสลีย์ของพวกเรา ใส่มะเขือเทศเข้าไปด้วยนะ
Hvad vil du have, Freja? Vil du sådan en?
Ja. Det er mærkeligt, Freja, hun siger det der. Nej, det Nej, det det. Hold da op, det er for meget. Der kommer alt for meget. Hold da op. Hvordan kan der komme så meget ud?
Nej.
Oh nej. Jeg kan vælge igen. Uden trykkemor.
ผัดไทยแม่ กินกับผักสลัด <laughs> อร่อยจ้ะพี่น้อง ผักไทยแม่เหลือจากเมื่อวานกินกับผักสลัด อืม